ท่านอาจจะงงนะฮะใช้คำว่างงเลยนะครับ สงสัย กับ เรื่องราวที่ผมมาชี้นำและนำเสนอเนี่ยนะครับ การงงของท่านจะทำให้ท่าน เหมือน sculpture นี้นะครับ ขอเตือน เพราะ sculpture นี้ เหมือนกับการเดินวนย่ำอยู่ที่ นะฮะ งง คนไทยจะงงแล้วจะฟังเข้าหูนี้ ออกหูนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยให้วงจรนี้มันวนกันอยู่ นั่นคือวงจรน้ำเน่าที่ประเทศไทยเดิน ย่ำซ้ำ เดิมๆแบบเดิมๆนะฮะ รัฐธรรมนูญก็เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ทำที่เคยทำก็ทำเหมือนเดิม เคยอยู่ยังไงอยากจะอยู่เหมือนเดิม มันคือการ วนซ้ำแบบนี้ไม่ไปไหน เพราะฉะนั้น ผมมาแนะนำและพาออกจาก นะเราก็เดินออกจากเสีย ไปไหน พาไปเป็น ผู้ปกครอง ประเทศเอง ไปตลอดชีวิต พาไปสู่ สี่แพลตฟอร์ม ที่ต้องรีบยึดรีบเอา ช้าไม่ได้ไอ้สี่แพลตฟอร์มนี้ มีอะไร แพลตฟอร์มที่หนึ่ง นะ แพลตฟอร์มที่หนึ่งนั้นประชาชนปกครองตนเอง เป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลย ซึ่งประชาชน เมื่อได้แล้วก็จะไม่อยู่ภายใต้ New World Order ไม่อยู่ภายใต้กลุ่ม คนไม่ถึง 1% ที่ควบคุมโลกอยู่ โลกมันเปลี่ยน game change เกมเปลี่ยนแล้ว โลกก็เปลี่ยน ยุคสมัยก็เปลี่ยน เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ต้องมีใครเสียชีวิต โดยปกติการเปลี่ยน โลกเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ หรือเปลี่ยนการค้า มันจะต้องมีการตายเป็นล้านๆนะ เพราะว่า คนไม่ถึง 1% ก็จะไปปลุกปั่นให้เกิดสงคราม การต่อสู้ เขาปลุกปั่นได้ก็เพราะว่า ตัวรัฐบาลนั่นเองเพราะมันมีรัฐบาล เพราะมีตัวรัฐบาล ไอ้ตัวรัฐบาลนั่นแหละเป็นตัวรับใช้ทำให้โลกทั้งใบเนี่ย เกิดสงครามต่อสู้กัน และประชาชนต้องมาตายฟรีๆเปล่าๆดังนั้น ประชาชนต้องไม่งง ไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัย นะครับ ว่าเส้นทางใหม่นี้ เป็นเส้นทางที่จะพาท่านหลุดออกจากการเป็นทาส เราเป็นทาสมาตั้ง ตั้งแต่หลายร้อยปีเป็นพันปี นะฮะจนมาถึงยุคนี้แล้วเนี่ย พอกันทีมนุษย์เนี่ยประชาชนทั้งหลายเนี่ย เป็นทาสมาตั้งแต่ โบราณโบราณนะฮะนะ จนกระทั่งมาถึงยุคนี้แล้วเนี่ย ก็ยังถูกคนไม่ถึง 1% ควบคุมอยู่ control โลก control การระบบการค้า control เงิน แต่คราวนี้ เกมมัน change มันเปลี่ยนเพียงแค่ตัวประชาชน นะฮะตัวประชาชนเนี่ย มารวมพลกันทั้งหมดด้วย โดยการรวมเสียงโหวตนั่นเองเสียงของประชาชนแต่ละคนก็คือเสียงหนึ่งเสียงโหวต เอาเสียงไปทำไมเสียงของท่านไปสั่งสิครับ สั่งกำหนด เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย นะฮะ อย่างประเทศไทยเนี่ย เมื่อถึงยุคร.10ต้องเกิดใหม่หมดบัดนี้ถึงแล้ว แล้วก็ ทุกวันที่24ผมกำหนดให้ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเหมือนกับคณะราษฎรที่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของประเทศไทยมา24 มิถุนายนนั่นแหละครับดังนั้น เราจะเอาวันที่24เดือนไหนก็ได้ที่พร้อม รัฐบาลที่อยู่ก็ ลง โดยชดเชยเงินให้เท่านั้นเองก็เรียกว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกันไม่มีใครเสียเลือดเนื้อ นะ ถึงแม้ว่าเขาจะจัดให้มีเลือกตั้ง นะครับ ประชาชนก็ไปทำปรมาณูโหวตโนโหวตโนทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น เหมือนการทิ้งระเบิดปรมาณู2ลูก แค่นั้นโลกเปลี่ยนเกมเช้งเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกันเลย แต่แทนที่จะใช้ระเบิด เราไม่ใช้ เราใช้เสียงโหวต ของประชาชนซึ่งประชาชนมารวมพลกันเนี่ย รวมพลแล้วก็ขึ้นเวทีคอมมิชเมนต์ของตำบล บันทึกภาพไว้ ประกาศว่า ไม่เอาแล้วระบบเก่าไม่เอาแล้ว ที่ต้องมา ย่ำซ้ำอยู่ในระบบระบอบ วิถีชีวิตเก่าๆเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยคือทิ้งไปหมดเลยนะ ทิ้งไปหมดใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นระบบระบอบการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าของประชาชนที่ถูกตีค่าเป็นแค่เหยื่อของคะแนนเสียงนั่นเอง ทิ้งใหม่หมดแล้วเข้าสู่ยุคใหม่ที่มองประชาชน มีค่าเท่ากับมนุษย์ทองคำจะกลายเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนี่คือเรื่องใหม่ นะการตีมูลค่าประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนี่แหละครับคือเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่จะทำให้ เกมการค้าของโลกเปลี่ยนเลยเพราะ ประชาชน เมื่อถูกมองเป็นทองคำ แล้วเติมวินัยเข้าไปมันจะกลายเป็นสินทรัพย์ใหม่ โดยที่ไม่ต้องเป็นทองคำจริงๆ เป็นทองคำ บวกวินัย นะฮะ มันจะเป็นสินทรัพย์ ที่นำไปใช้ สร้าง ธุรกิจสร้างธุรกรรม สร้างสิ่งประดิษฐ์ สร้างวิถีชีวิต สร้างระบบระบอบ สร้างไลฟ์สไตล์ใหม่เกิดขึ้น ด้วยการมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำแค่นั้นเองเป็นวิธีที่ ง่าย สะดวกเร็วไวไม่มีใคร ต้องบาดเจ็บเสียชีวิต การกระทำแบบนี้ถือว่า เป็นผู้ชาญฉลาดไม่งงสงสัยอยู่ในวงจรเก่าต่อไปแล้ว ขอเชิญเดินเส้นทางอริยะและประเสริฐนี้ ทุกท่านครับ